ใครจะไปเชื่อครับว่าปารีสที่เคยเสียเอ็มบัปเป้ไปแบบฟรีๆ แล้วซื้อเด็กโนเนมเข้ามาแทนในตอนนั้น เขาจะได้กลายเป็นส่วนสำคัญที่พาปารีสทะยานขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกณเวลานี้ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2023 ครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงต้องยอมเสียคีเลียนเอ็มบัปเป้ให้กับเรอัลมาดริดไปแบบไร้ค่าตัว และ PSG ไม่เพียงแค่ปล่อยซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งเท่านั้น แต่ยังเอาเงินก้อนใหญ่ไปทุ่มให้กับเดซิเร่ดูเอเด็กวัย 18 ปีจากสโมสรแรนส์ด้วยค่าตัว 50 ล้านยูโรอีกด้วยครับ กลายเป็นเรื่องน่าขันของสื่อหลายเจ้า สื่อแดนน้ำหอมถึงกับพาดหัวว่า คุณเอาเอ็มบัปเป้ไปนั่งข้างสนาม แล้วไปคว้าเด็กนี่มาเนี่ยนะ แต่หลังจากนั้น 2 ปีครับ ดูเอได้เติบโตกลายเป็นนักเตะคนสำคัญที่พาปารีสถลิงบัลลังก์คว้าแชมป์ UCL ครั้งแรกได้สำเร็จครับ และในศึกชิงแชมป์สโมสรโลก รอบรองชนะเลิศเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ปารีสได้ถล่มมาดริดที่มีเอ็มบัปเป้นำทัพไปถึง 4 ประตูต่อ0และในเกมนี้เดซิเร่ดูเอก็สามารถโชว์ฟอร์มแชมป์จนแนวรับของราชันแตกเป็นเสี่ยงๆ การเคลื่อนที่และผลงานในสนามของเขาได้รับการยอมรับจากผู้ชมและสื่อทำให้เขาโดดเด่นกว่าผู้เล่นแนวรุกบางคนของมาดริดเสียอีกครับ ซึ่งก็ไม่แปลกใจเลยที่ตอนนี้เขาจะมีมูลค่าประเมินสูงถึง 150 ล้านยูโรครับ และทางปารีสเองก็ได้เตรียมที่จะมอบสัญญาฉบับใหม่ให้แก่เขา พร้อมค่าฉีกสัญญาสูงถึง 300 ล้านยูโร เท่ากับว่าณเวลานี้ไม่มีทีมไหนในโลกกล้าที่จะแตะต้องสมบัติชิ้นใหม่ของปารีสได้เลยครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดติดตามคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับ